สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับนพวินเกียรติไพศาล ซี อี โอ บริษัทสยาม Selection ครับสำหรับคนที่เริ่มต้นฟังข้อมูลนะครับในการทำงานกับ Selection มาแล้ว ไอมั่นใจมากเลยครับว่าตอนนี้กำลังตื่นเต้นกันมากๆ และหลายคนเองฮะก็ยังคงมีความกังวลกลัวนะฮะซึ่งไอเข้าใจครับว่าไม่แปลกครับที่จะกลัว เพราะหลายคนเองอาจจะเคยล้มเหลว หรืออาจจะเคยผิดหวังกับการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์มาแล้วหลายค่ายหลายบริษัทด้วยกัน บางคนลงทุนเป็นหมื่นนะครับในการสต็อกสินค้าแล้วก็เจ๊ง บางคนลงทุนเป็นหลักแสนเลยก็มีนะฮะ แล้วก็สินค้าจมนอนอยู่บ้าน และไม่สามารถที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆ ซึ่งไอเข้าใจมากๆครับว่าคนที่มีความกังวลในเรื่องนี้ เลยยังกลัวครับที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Selection จริงๆ ซึ่งไออยากจะบอกครับว่า ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Selection คุณตัดปัญหาเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จได้เลยฮะ เพราะธุรกิจ Selection มีระบบที่ชื่อว่า Target Marketing ที่ควบคุมและดูแลโดยทีมการตลาด แนวหน้าระดับประเทศ ซึ่งทำหน้าที่ป้อนข้อมูลสื่อโฆษณาแบนเนอร์ต่างๆ ที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วว่าเมื่อนำไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วจะได้ผลลัพธ์ทันที เลยทำให้สมาชิกของ Selection ทำงานได้ง่าย และสามารถเกิดรายได้เกิดผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรกเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Selection บางคนนะครับมีรายได้ สาม ชั่วโมง สามพัน บาท และบางคนนะฮะยังสามารถสร้างรายได้ได้มากถึงหลักหมื่นบาทต่อวันเลยก็มี ซึ่งหลายคนกำลังตั้งคำถามแน่นอนครับว่าทำไมบริษัทสยาม Selection ถึงจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกมากขนาดนี้ เอาไว้ง่ายนะครับ บริษัทสยาม Selection เป็นระบบซูเปอร์แพลตฟอร์มที่ต้องการรวบรวม outsource business partner ต่างๆ ทั้งไทยและต่างประเทศเอามาไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกัน โดยต้องการจะเป็นศูนย์กลางในการทำ marketing ด้วยการใช้จำนวน user เป็นผู้ทำ marketing ให้กับบริษัทต่างๆ ให้ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าวันนี้บริษัทสยาม Selection มีจำนวน user มากถึง หนึ่ง ล้านคน และให้นึกภาพตามกันนะครับว่าถ้าวันนี้มีบริษัทใหม่หนึ่งบริษัท เช่น เป็นโรงแรมที่เปิดใหม่เพิ่งเปิดวันนี้เลย และต้องการที่จะให้สยาม Selection เป็นผู้ทำ marketing ให้ ให้นึกภาพว่าถ้าวันนี้เรามีทีมการตลาดที่เก่งมากๆนำสื่อโฆษณาแบนเนอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับโรงแรมนั้น และให้คนจำนวน หนึ่ง ล้านคนโพสต์พร้อมกัน คิดตามกันนะครับว่าโรงแรมนั้นจะดังทันทีตั้งแต่วินาทีแรกที่มีการโพสต์แบนเนอร์ขึ้นมาทันที แน่นอนครับว่าถ้าบริษัทสยาม Selection สามารถทำการตลาดได้ขนาดนี้ จะต้องมีบริษัทมากมายทั้งไทยและต่างประเทศมาให้บริษัทสยาม Selection เป็นผู้ทำการตลาดอย่างแน่นอน ถ้าวันนี้เราจะเป็นศูนย์กลางที่ดีที่สุดในการทำโฆษณาและการตลาดให้กับบริษัทชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการซื้อขายออนไลน์ ที่ขยายฐานลูกค้าขยายฐานตลาดด้วยจำนวน user และ user ยังสามารถเป็นผู้แทนจำหน่ายให้กับบริษัทชั้นนำได้อีกด้วย มันจึงไม่แปลกที่บริษัทจะจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกที่ทำงานให้กับบริษัทได้มากขนาดนี้ ไอ้ถึงกล้าบอกไงว่า คนที่เข้ามาทำงานออนไลน์ใน Selection จะต้องไม่มีใครที่ไม่สำเร็จแน่นอน ทุกคนที่เข้ามาทำจะต้องได้รับผลตอบแทนที่มากที่สุด และคุ้มค่าอย่างแน่นอน แต่ที่ไอพูดไปทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น จริง ๆ แล้ว Selection ยังมีช่องทางการรับไปได้อีกหลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกม ตลาดการซื้อขายกลาง เอ็น เอฟ ที รวมถึงคริปโตเคอเรนซีจายาคอยและอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งตำแหน่ง Master ขึ้นไปเท่านั้น ที่จะสามารถได้รับรายได้เพิ่มเติมจากช่องทางเหล่านี้ การอัปเกรดเป็นตำแหน่ง Master จึงได้รับผลประโยชน์มากที่สุด และคุ้มค่ากับเงินลงทุนแน่นอนสำหรับใครที่กำลังจะอัปเกรดเป็น Master จากปกติคุณต้องสะสมยอดช้อปปิ้งให้ครบ หมื่นห้าพัน บาทสำหรับวันนี้คุณสามารถซื้อชุดอัปเกรดด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เมื่อคุณซื้อเสร็จแล้วคุณจะกลายเป็น Master ทันที แต่วันนี้ไอ้มีข่าวดีครับ ซึ่งเราได้วิธีการทำงานเทคนิครูปแบบใหม่ ที่สามารถทำให้คนที่เริ่มต้นเข้าไปทำงาน ตั้งแต่ สาม ชั่วโมงแรก มีรายได้เกิดขึ้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาททันที และวิธีการอัปเดตข้อมูลนี้อยู่ในกลุ่มนี้แล้ว สามารถเข้าไปขอลิงก์จากที่ปรึกษาของคุณได้เลยนะครับ และอย่ากลัวนะว่าจะทำไม่ได้ เพราะเราจะสอนคุณแบบจับมือทำสอนโดยทีมผู้บริหาร สอนโดยทีมงานมืออาชีพ สอนโดยที่ปรึกษาที่สามารถสร้างรายได้ หลักหลายหลายแสนบาทจากการทำงานในธุรกิจของ Selection วันนี้อย่ากลัวนะกับการลงทุนเป็น Master ตัดสินใจที่จะเป็น Master วันนี้ และขอลิงก์เข้ากลุ่มเพื่อรับไปได้วันนี้ไปเลย สามพัน บาท โอเคนะครับ แล้วเจอกันนะครับ